ผลลัพธ์แต่ละคนวัดกันไม่ได้นะครับ คนนี้ ฝึกฝนจิตปั๊บเงินเข้าล้านหนึ่ง เรากำลังทุกข์ทรมานเรื่องเงิน เราตั้งใจฝึกฝนจิตปั๊บ เพื่ออยากจะให้เงินเข้าล้านหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะเรากำลังทุกข์ทรมานใจกับการดูแลคุณแม่ คุณแม่ป่วย คุณแม่ไปไหนไม่ได้ เราต้องดูแลคุณแม่ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีเงินสักล้านหนึ่ง เราจะได้มีเงินจ้างคนมาดูแลคุณแม่ และเราจะได้ไปทำสิ่งที่เราต้องการ เราจะได้เป็นในสิ่งที่เราต้องการจะเป็น ถ้าเราตีโจทย์นี้ไม่ออก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า คุณจะวิ่งไล่ล่าหาเงิน โฟกัสที่คุณจะดูแลคุณแม่ก็จะไม่ work แต่ถ้าเกิดว่าโจทย์ของคุณในการเกิดมาครั้งนี้ คือการเกิดมาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กับคนที่คุณรักที่สุดให้ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องการไล่ล่าเงินละ แต่คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณรู้จักวิธีเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างคุณแม่ที่ป่วยกับเราที่เป็นคนดูแลคุณแม่ได้เนี่ย และคุณนึกถึงรายได้ คุณนึกถึงเงิน ซึ่งคุณไม่รู้ว่า ทางมาของเงินจะมาจากทางไหน แต่การที่เราทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ให้ลุล่วงเนี่ย และคุณปรารถนาเรื่องเงิน ทางของเงินจะมา นั่นคือสิ่งที่เราต้องฝึก ไม่ใช่แค่รู้ ผมบอกแล้วไงว่าสัมมนาเมื่อวานเนี้ย มันทำให้คุณรู้ว่าคุณรู้อะไร และที่สำคัญคุณได้ฝึก คุณได้ฝึกไปพร้อมๆกัน นะครับ ท่านที่อยู่ในห้อง ท่านที่อยู่ในระบบซูม ได้ฝึกไปพร้อมๆกัน คือผมเตรียมตัวมาแหละว่าประเด็นกว้างๆสั่งจิตให้รวยเนี่ย มันจะมีแบบฝึกหัดเรื่องอะไรกันบ้าง แต่ข้อมูลที่มาสดๆ มันจะเกิดขึ้นณขณะนั้น ในฐานะของโค้ชสิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือ ทุกความสำเร็จ คุณต้องรู้วิธีเข้าสู่พื้นที่ว่าง คุณต้องรู้วิธีการทำใจให้ว่างๆ โล่งๆ เหลือแค่เพียงเจตนาของคุณเท่านั้น ที่จะต้องชัดเจนที่สุดในพื้นที่ว่างนั้น และเจตนานั้นแหละกับพื้นที่ว่างกับความสุขกับความสบายใจ มันจะกลายเป็นพลังดึงดูด เรื่องนี้ต้องฝึกซ้ำๆ ฝึกซ้ำๆ ฝึกซ้ำๆ จนกว่าคุณจะเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญอะไรครับ ไม่ใช่เชี่ยวชาญเรื่องหาเงินนะ คือเชี่ยวชาญเรื่องหาเงินด้วยใจที่ ฟุ้งซ่าน คุณจะได้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ชีวิตที่ผมได้ไม่ใช่ชีวิตหลังจากได้เงินนะ คุณจะได้รับผลทันทีกับชีวิตในขณะที่คุณกำลังไล่ล่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง นี่คือชีวิต แต่เราส่วนใหญ่มองชีวิตที่เราต้องการเนี่ย หลังจากได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้ว เราไปโฟกัสกับชีวิตหลังจากนั้น แต่คุณจะไม่เคยไปถึงชีวิตหลังจากนั้นเลย เพราะสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ คือชีวิตในขณะที่คุณกำลังไล่ล่าบางสิ่งบางอย่าง นั่นก็คือความจริงสูงสุด ที่คุณเลือกที่จะเชื่อในแบบนี้นะครับ การที่เรากำลังทำบางสิ่งบางอย่าง เราแค่รับรู้ว่าเราต้องการเงิน แต่เราก็มีใจที่โล่งว่างมากพอ จนมันเหลือเจตจำนง และรายละเอียดของเจตจำนงเนี่ย เราพูดถึงเป้าหมายชีวิตใช่ไหม เราพูดถึงสิ่งที่เราต้องการจะมีเจตจำนงมันเป็นอะไรที่มันสั่นสะเทือนลึกซึ้งมากกว่านั้น มันเหลือแค่อย่างเดียวแล้วในชีวิต มันเหมือนเป็นเสาหลักที่คุณจะบอกตัวเอง บอกจิตใต้สำนึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ซึ่งแน่นอนหลายคนพอไม่ได้ฝึกฝนจิต เรื่องเงินจะมาก่อน แต่คนที่ฝึกฝนคนที่ได้ เอ่อเรียนมาอย่างต่อเนื่อง มันมีเรื่องเงินในนั้น แต่คุณต้องทำเรื่องที่สำคัญที่สุด มาก่อน แล้วเรื่องเงินมันจะเกิดขึ้นออโต้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างการดูแลคุณแม่